ฮักแพงวรัญญาทนดราม่าไม่ไหวนะคะ หลังจากที่มีกระแสดราม่าแล้วต้องออกมาขอโทษค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นกระแสที่แบบแรงมากๆในแบบการเป็นหมอลำ การไม่รู้กาลเทศะต่างๆนานาเนาะ เฮ็ดให้ FC ก็คือ โอ้โห แล้วก็หลายๆคนที่บ่เป็น FC ต้องออกมาแบบวิจารณ์สนั่นนะคะพี่น้อง ในเรื่องที่ว่าฮักแพงวรัญญา วรัญญาพรเนาะ ได้มีการ ขออภัยนะคะ ยกเท้านะคะ ยกตีน บ้านเฮายกตีนใส่หน้าจอเต็มๆเลยค่ะพี่น้อง บางคนพาดหัวข่าวว่าส้นตีนเต็มจอ ทำแบบนี้มันเหมาะสมหรือไม่สำหรับน้องฮักแพงวรัญญานั่นเองค่ะ ซึ่งคลิปต้นเหตุมันมาจากที่น้องเนี่ยมีการนั่งอัดคลิปนั่งไลฟ์สดเลยนะคะพี่น้องกับเพื่อนร่วมงาน และมันแบบตั้งกล้องไว้ไกลๆกับตนเองนะ บัดทีเนี่ยน่าจะด้วยความที่พื้นที่น้อยด้วย ก็เป็นการตั้งกล้องแล้วได้มีการยกนะคะ ยกเท้าขึ้นมาเต็มหน้าจอ พี่น้อง เต็มหน้าจอวิดีโอแล้ว เป็นการบอกว่า FC ขอดูเท้า ขอดูรองเท้า น้องก็ยกขึ้นให้ดู ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ออกมานะคะ เฮ็ดให้คนวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยค่ะพี่น้องในประเด็นนี้ เพราะว่ามันก็มี FC นะคะ แล้วก็หลายๆคนที่บ่พอใจในพฤติกรรมของน้อง บอกว่าทำไมทำพฤติกรรมแบบนี้ มันไม่เหมาะสมมากๆในการเป็นหมอลำ และมันไม่เหมาะสมที่สุดในการที่เป็นเด็กน้อยและมายกเท้า ยกตีนให้พี่น้อง FC ที่เป็นผู้ใหญ่กว่าได้เบิ่งค่ะ จั่งใดกะเบิ่งนะคะพี่น้อง ขออนุญาตเปิดคลิปต้นเรื่องนะคะพี่น้อง คลิปต้นเรื่องก่อนที่จะมีการดราม่าสนั่นแล้วน้องฮักแพงได้มีการออกมาขอโทษในหมู่บ้านที่ผ่านมานั่นเองค่ะพี่น้อง ก็ต้องขออนุญาตนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่น้องนั่นแหละ ยกขึ้นมาเนี่ยค่ะพี่น้อง นี่คือคลิปต้นเหตุค่ะพี่น้อง ขออนุญาตนะคะ นี่คือคลิปต้นเหตุ
เบิ่งรองเท้าฮักแพง
ว้าย
เอาเบิ่งเบิ่ง
บ่เห็น
เพิ่นขอเบิ่ง
เนี่ย
ค่ะ
เออ อ้าย คือขอลอยหนึ่ง
คือสิปรับจังใดล่ะเนาะ
มันเลิศพี่น้อง มันเลิศอีหลี มื้ออื่นนะ
มันก็จะ
มื้ออื่นเต็มเหนียวแน่นอนค่ะ
เนี่ยค่ะพี่น้อง ก็คือน้องได้มีการยกเท้าจริงๆ ขึ้นมาบนหน้าจอเลย เฮ็ดให้ FC หลายคนบ่พอใจ วิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆ นานานะคะ ในเรื่องนี้ เพราะว่าบางคนบอกว่า โอ้ บางคนบอกว่าตัดมาแค่นี้ทำให้น้องเกิดดราม่า แต่คลิปนี้ก็คือน้องก็ออกมายอมรับแล้วว่าน้องอะทำผิดจริงๆ ในประเด็นนี้ในการที่ยกเท้าขึ้นมา และมีคนมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าเมื่อก่อนชอบฮักแพง แต่พอเห็นแบบนี้ขอบาย นิสัยไม่ดีเลย เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง โอ้ แล้วก็มีคนบอกว่า ควรถอดหรือแพลนกล้องให้ดู นี่ยกตีนขึ้นบ่งบอกนิสัยส่วนตัวตัวเองเลย แต่อย่างว่าล่ะ FC บ้านฮักชอบแบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นคอมเมนต์ของหลายๆคนนะคะ ในนี้เขาบอกว่าคือเฮ็ดแนวนั้น โอ้ น้องน่าจะบอกนะว่าหนูใส่แล้วยกให้ดูไม่ได้ แต่แบบนี้ไม่น่ารักเลย เพราะว่าน่าจะเป็นรองเท้าที่ทาง FC ซื้อให้แล้วก็มีการเอามาให้ดูว่าหนูใส่แล้ว หรือว่าเอากล้องลงไปถ่ายก็ได้ บ่คือบ่คือ เห็นคลิปนี้เลื่อนผ่านเมิดมาสะดุดตรงนี้ก็คือไม่มิ้นแล้วบ่งามนะสิค่ะ มารยาทควรมีบ้าง เกรงใจคนนั่งข้างๆก็ดี เห็นไหม อย่ายกตีนอีหล่า มันบ่งาม คนเบิงเป็นล้าน วงสาวน้อย FC หลาย เขาสิบ่มัก แม่ติ๋มบ่สอนบ่ อีข้างๆก็บ่บอกแน่นอน ว่าสิค่ะพี่น้อง ไม่มีมารยาทเลยสำหรับเด็กคนนี้ โอ้ พี่น้อง อุ๊ย อุ๊ย คนข้างๆก็ไม่บอก ไม่โอเคเลย รองเท้าขึ้นมาไม่น่ารักเลย ไม่สมควรเป็นอย่างมาก ยกเท้าขึ้นมาให้พ่อๆแม่ๆดูนิสัยเสีย พอดังอย่าลืมตัว คนสอนว่าการยกตีนขึ้นหน้าไลฟ์สดมันควรอยู่บ่ค่ะพี่น้อง ก็ประมาณนี้ก็คือหลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่เหมาะสม แล้วก็ไม่น่ารักเลยกับพฤติกรรมแบบนี้ของน้องฮักแพงวรัญญานะคะ วรัญญาพร และล่าสุดนะคะ หลังจากที่มีประเด็นดราม่าออกมาเยอะแยะมากมาย น้องฮักแพงก็ไม่อยู่เฉยนะคะ น้องก็ได้มีการออกมาโพสต์ขอโทษในเมื่อคืนที่ผ่านมา ผ่านทางฮักแพงวรัญญาพรนะคะ ในโพสต์นี้ค่ะพี่น้อง โพสต์นี้ก็บอกว่า ดราม่าที่เกิดขึ้นหนูกราบขอโทษไปยัง FC พ่อๆแม่ๆทุกๆคนนะคะ ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ ไม่คิดไตร่ตรองก่อนทำ จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ขอโทษจากใจเด็กคนนี้จริงๆค่ะ หวังว่า FC ทุกคนน่าจะให้อภัยและให้โอกาสหนูนะคะ พี่น้อง บางคนก็บอกว่าน้องน่ะเด็กยังไม่มีวุฒิภาวะพอ ก็เลยไม่มีความคิดที่จะไตร่ตรองอะไร หลังจากที่โพสต์ออกมาก็มี FC มาคอมเมนต์บอกว่าพ่อๆแม่ๆไม่เท่าไหร่หรอกลูก แต่คนอื่นที่เขาคิดทำร้ายลูกเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้มันสามารถทำเป็นเรื่องใหญ่โต ต่อไปต้องระวังในการไลฟ์สด อันไหนควรไม่ควร พ่อแม่อยู่ข้างๆลูกเสมอ เดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคง ไม่ต้องหันกลับหลังเรื่องดราม่าต่างๆ สร้างผลงานให้พ่อๆแม่ๆ FC และทีมผู้บริหารชื่นชมก็พอ คนนั้นมันป่วนช่อง พี่น้องมันก็มีคนมาคอมเมนต์นะคะ ก็มีพี่ชมพู่มาให้กำลังใจน้องสาวกัน แล้วก็มีการเรียนการร้องการรำการเต้นมันยาก สิ่งไหนผิดสิ่งไหนเป็นครูสิ่งไหนผิดนั่นแหละเราต้องแก้ไข หนึ่งเราก็ต้องทำให้ถูกใจคนทั้งประเทศมันเป็นไปไม่ได้ แม้แต่พุทธเจ้ายังมีการติเตือน ผิดเป็นครูเด้อลูก ผิดแล้วขอโทษ ทุกอย่างย่อมให้โอกาสให้อภัยค่ะ หนักกว่านี้หนูก็ผ่านมาแล้ว หนูต้องผ่านมันไปให้ได้สบายสบายอยู่แล้วนะ เพื่อครอบครัว คนเราผิดก็ต้องมีการแก้ไขปรับปรุงใหม่ ต่อไปนี้ต้องมีสติวางตัวให้เป็นละเอียดรอบคอบในการดำเนินชีวิต คนรักเรา คนชังเรา เราก็มีเช่นกันนะคะ วิถีคนจะดัง ขอให้หนูตั้งใจทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด เป็นกำลังใจให้นะคนเก่ง เห็นไหมพี่น้อง ก็มีคนมาคอมเมนต์ FC หลายคนก็ว่า เออ สำหรับพ่อแม่คือเข้าใจหนู ถ้าหนูทำผิดแล้วออกมาขอโทษ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ด้วยความที่น้องเป็นเด็กด้วยไหม อายุยังแบบ ยังบ่ทันบรรลุนิติภาวะด้วยซ้ำนะคะ น้องอาจจะมีความคิดไตร่ตรองบ่ทันในเรื่องนี้ FC ก็ว่าจั่งซี้ แต่ในด้านของดราม่าก็คือดราม่ากระหน่ำ ตอนนี้ก็ยังมีคนมาดราม่าอยู่นะคะ ในเรื่องที่ว่ามันเหมาะสมบ่ สำหรับสาวเนยเองนะคะ ความคิดเห็นของสาวเนยก็คือ ถ้าพูดตรงๆก็คือน้องทำไม่เหมาะสมในตรงนี้นะคะ อย่างอื่นน้องเหมาะสม อย่างอื่นน้องน่ารัก แต่เรื่องนี้ประเด็นนี้ น้องก็ออกมายอมรับว่าน้องทำตัวไม่เหมาะสม และชาวเน็ตหลายๆคนประมาณ 70-80% ก็บอกว่าไม่เหมาะสมในตรงนี้ คิดบ่ทันนะคะพี่น้อง ไลฟ์สดเนาะ มันลบบ่ได้นำได้คลิปนะ ไลฟ์สดปุ๊บ พ่อแม่ FC ขอเบิ่งรองเท้าน้องกำลังใส่อยู่ เสร็จน้องก็ยกขึ้นให้เบิ่งเลย ก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่า คนที่หวังดีหวังร้ายหวังหยังแน่ แล้วก็แคปบัดนี้ โอ้ ได้แคปบัดนี้ไปกระจายลงแอปนั้นแอปนี้ พาดหัวข่าวจั่งซั้นจั่งซี้ เฮ็ดให้คนออกมากระหน่ำนะคะ ก็คือด้วยความที่น้องทำผิดนั่นแหละ บางคนก็ออกมาเตือนด้วยความหวังดี บางคนก็ออกมาแบบโอ้โหเหยียบจมเลยค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากไว้นำนะคะ ก็คือสู้ใหม่นะคะ สู้ๆ เริ่มต้นใหม่ ส่วนมากก็ได้กำลังใจจากหลายๆท่านนะคะ เพราะว่าคือมันมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งเนาะบอกว่า คือผมติดตามน้องมาตั้งแต่แรก พัฒนาการน้องดีขึ้นมากๆ ก็คือนี่แหละค่ะพี่น้อง มันมีเหตุการณ์แบบนั้นไม่ว่าแต่หนู แทบทุกคนก็ต้องเคยทำแบบนั้นทุกเหตุการณ์ มันไม่ใคร นี่แหละพี่น้อง มันมีแบบเหตุการณ์แบบนี้เป็นเหตุการณ์แบบฉุกละหุก เหตุการณ์แบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บขึ้นมาคราวเดียวเกิดดราม่าปึงปังภายในชั่วข้ามคืน จั่งใดกะต่อไปนี้ขอให้น้องฮักแพงวรัญญาพรนะคะ เฮ็ดหยังกะให้คิดไตร่ตรองดีๆนะคะ แต่ว่าในเรื่องที่ว่ายกเท้าหยังขึ้นมาจั่งซี้ ยกตีนขึ้นมาจั่งซี้ มันก็เป็นเรื่องที่บ่ค่อยเหมาะสมเท่าใดนะคะ จั่งใดกะฝากให้น้องไปแก้ไข แล้วก็ให้พ่อแม่ FC นะคะ ให้อภัยน้องจากการที่น้องออกมาขอโทษ เรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นนี้ ทางฮักแพงวรัญญาพรแล้วก็ถือว่าเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมแล้วนะคะ จั่งใดก็ฝากไว้นำค่ะพี่น้อง